คุณโตโต้อย่างล่าสุดอะค่ะในฐานะที่เป็นโฆษกกมธ.ความมั่นคงแล้วก่อนหน้านี้มีการนัดคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง ปมชั้น14มาแล้วเรียกหน่วยงานเข้ามาชี้แจงแล้วอย่างล่าสุดอะค่ะมันมีเอกสารหลุดออกมามีรายงานออกมาว่าวันที่22เนี่ยกมธ.ความมั่นคงจะมีการเชิญเข้ามาพูดคุยล็อต2อีกแล้วมันน่าสนใจตรงที่มันมีชื่อคุณทักษิณ อยากจะถามถึงประเด็นนี้นิดนึงค่ะว่าความสำคัญของการเรียกคุณทักษิณเข้ามาชี้แจงในกมธ.มั่นคงนี่เราต้องการอะไรเราหวังอะไรอยากจะได้จาก การเรียกเข้ามาชี้แจงครั้งนี้ค่ะ
คือจริงๆตอบได้เลยครับว่าการเชิญหรือการเรียก ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงมาเนี่ยไม่ได้เป็นเพื่อหวังว่าจะไป อยากให้คุณทักษิณกลับไปติดคุกอันนี้ต้องบอกชัดเจนเลยว่าเราไม่ได้ปรารถนาจะไปถึงจุดนั้นเพียงแต่ว่าประเด็นเนี่ยเรารู้สึกว่าสังคมมันยังไม่ได้คำตอบที่ชัดเจน ทุกอย่างถูกทำให้คลุมเครือและทุกอย่างถูกทำให้ดูเหมือน บ้านเมืองนี้ไม่มีกฎหมายเราไม่อยากให้เกิดปรากฏการณ์นั้นเกิดขึ้นฉะนั้นเราในฐานะกรรมาธิการความมั่นคงหลายคนก็จะถามว่าแล้วมันเกี่ยวอะไรกับกรรมาธิการความมั่นคงจริงๆชื่อเรายาวมากครับกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยยุทธศาสตร์ชาติและการปฏิรูปประเทศซึ่งเราตั้งเป็นประเด็นการปฏิรูปประเทศในหมวดของกระบวนการยุติธรรมอยู่แล้วซึ่งตอนนี้เรากำลังเริ่มดำเนินการเรื่องการปฏิรูปประเทศเกี่ยวกับเรื่องกระบวนการยุติธรรมอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ต้นน้ำตำรวจมาอัยการมาศาลจนไปถึงราชทัณฑ์ เข้ากับจังหวะที่เรากำลังพูดถึงเรื่องนี้ ประเด็นของคุณทักษิณก็เลยถูกจับมาตั้งวงถกเถียงกันในกรรมาธิการของเราดังนั้นหลายคนจะบอกว่าอุ้ยทำไมไม่ทำตอนที่เขามีเรื่องมีราวกันก็บอกตามตรงครับว่าเรากำลังปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมอยู่มันได้จังหวะพอดีพอเหมาะอันนี้คือเรื่องที่หนึ่งเรื่องที่สองคือเราไม่อยากตามกระแสในภาวะที่สังคมช่วงคลุกรุ่น ยังไม่สะเด็ดน้ำทุกอย่างยังเป็น ฝุ่นคุ้งกระจายกันอยู่เราไม่อยากไปเฮโลตามกันไปอย่างนั้นเราอยากให้ทุกอย่างนิ่งสงบ และคุณทักษิณได้มีโอกาสออกมาได้ชี้แจงกับสังคมจนกระทั่งวันนี้ผมยังไม่เห็นคุณทักษิณได้ออกมาชี้แจงกับสังคมได้อย่างชัดเจนนี่คือเหตุผลของกรรมาธิการจึงได้มีการเรียกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาเมื่อวันที่7พฤศจิกายน ที่ผ่านมา ปรากฏว่าพอหน่วยงานมา กลับมาตอบในสิ่งที่เราถามแล้วไม่ได้คำตอบกลับมา นั่นจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการขอมติที่ประชุมในวันที่7พฤศจิกายนนั้นว่าถ้าอย่างนี้เมื่อข้าราชการผู้ที่มีส่วนรับผิดชอบมาตอบแล้วตอบไม่ได้หรือไม่ให้คำตอบเรา เราจึงจำเป็นต้องเชิญผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงนั่นก็คือตัวคุณทักษิณเองตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับแล้วก็กรมราชทัณฑ์คืออธิบดีรวมถึงนายแพทย์ใหญ่อดีตนายแพทย์ใหญ่ตอนนี้เป็นผู้ช่วยผบ.ตร.อยู่นะครับซึ่งทั้งหมดนี้มีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงมาชี้แจงอีกครั้ง เพื่อให้ความเป็นธรรมกับเขานะครับไม่ได้เพื่อให้เราต้องการอยากได้บทบาทการทำหน้าที่ฝ่ายค้านต้องยอมรับว่าในกรรมาธิการมีทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลฉะนั้นการที่เวทีนี้จะเป็นเวทีให้พวกเขาได้แสดง ข้อมูลข้อเท็จจริงได้ตอบกับกรรมาธิการชัดเจนอย่างนี้มันก็จะเป็นเรื่องที่สังคมได้ประโยชน์ตัวเขาเองได้ประโยชน์แล้วเราก็ได้ทำหน้าที่ของเราในฐานะกรรมาธิการด้วยอันนี้คือเป้าหมายชัดๆเลยครับ
ค่ะก็คือไม่ได้เป็นการเรียกเชิญคุณทักษิณมาให้ข้อมูลแก้เก้อหลังจากที่ก่อนหน้านี้โดนสังคมโจมตีว่าเอ้ยในฐานะพรรคฝ่ายค้านน่ะเราไม่เคยที่จะเข้าไปตรวจสอบกรณีนี้อย่างจริงๆจังๆเลย
จริงๆต้องบอกตามที่ผมเล่ามาว่าเราตรวจสอบแต่เราไม่ได้ตรวจสอบตามกระแส เราตรวจสอบตามข้อเท็จจริงที่มีเมื่อเราพยายามแสวงหาข้อเท็จจริงแล้วมันไม่เกิดความชัดเจนเราจึงจำเป็นต้องใช้มาตรการเป็นขั้นเป็นตอนนะครับก็คือมาตรการทางกรรมาธิการซึ่งใช้คำว่าเป็นหน้าที่ของฝ่ายค้านก็ไม่ได้เพราะอย่างที่ผมนำเรียนไปว่ากรรมาธิการมีทั้งฝ่ายรัฐบาลแล้วก็ฝ่ายค้านซึ่งเผลอๆไม่ใช่เผลอๆอะไรข้อเท็จจริงเองเนี่ยสัดส่วนของกรรมาธิการฝ่ายรัฐบาลมากกว่าจำนวนสัดส่วนของฝ่ายค้านด้วยซ้ำไป ถ้าจำเป็นจะต้องยกมือขอมติใดๆเนี่ยจำนวนกรรมาธิการ15คนเนี่ยมีฝ่ายค้านแค่ 6-7 คนเองนะครับ ถือว่าเป็นไม่ถึงครึ่งหนึ่งของกรรมาธิการทั้งหมดฉะนั้นการทำหน้าที่ตรงนี้เองผมเชื่อว่าถ้า หน่วยงานรัฐหรือว่าคุณทักษิณเองมาตอบมาชี้แจงเรื่องนี้ กับกรรมาธิการผมคิดว่าเป็นพื้นที่ที่ยุติธรรมที่สุดสำหรับคุณทักษิณแล้วครับ
แสดงว่ามติในที่ในมติของกมธ.ที่เราคุยกันเนี่ยค่ะแสดงว่ากมธ.ที่อยู่ในสัดส่วนของรัฐบาลก็เห็นด้วยกับการที่กมธ.จะเชิญคุณทักษิณมาให้ข้อมูลไหมคะ
คือการที่เขาไม่ได้มีความเห็นแย้งผมจะถือว่าเห็นด้วยก็คงไม่ได้แต่คงหมายความว่าเขาไม่ได้เป็นบวกและเป็นลบหมายความว่าก็ให้อาศัยเสียงส่วนใหญ่ของคนที่โหวตเขาอาจจะงดออกเสียงก็ได้หรืออาจจะไม่ได้เข้าประชุม แต่องค์ประชุมครบเปิดประชุมได้เมื่อองค์ประชุมครบเปิดประชุมได้ก็ต้องว่าไปตามมติที่ประชุมนั้นนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราทำมาตลอดก็ไม่มีความขัดแย้งใดๆอย่างวันนั้นคุณประยุทธ์สิริพานิชสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยเองก็ตั้งคำถามกลับไปยังหน่วยงานราชทัณฑ์ด้วยข้อกฎหมายตามที่แนวทางปฏิรูปกฎหมายของเราอยากจะได้ข้อเท็จจริง ก็ไม่เห็นเสียหายอะไรนะครับ
อย่างความคาดหวังที่เราอยากจะได้ในครั้งนี้มองว่าคุณทักษิณจะมาให้ข้อมูลกับกมธ.ไหมคะ
คือใจจริงแล้วผมอยากให้คุณทักษิณถือโอกาสนี้ได้มาเยี่ยมสภาผู้แทนราษฎรประยสภาสถานแห่งนี้สักครั้งเป็นครั้งแรกแล้วก็อยากให้คุณทักษิณถือว่าโอกาสนี้เป็นการเชิญของเราด้วยการให้เกียรติมากๆนะครับ เราไม่อยากไป ทำหนังสือแล้วบอกว่าคุณต้องมาพบเราในวันนั้นวันนี้เราให้เวลาคุณทักษิณเว้นไปเกือบครึ่งเดือนจำได้ว่าเรามีมติกันตั้งแต่วันที่7พฤศจิกายนเราเชิญคุณทักษิณล่วงหน้าไปไกลถึงวันที่22พฤศจิกายนซึ่งใช้เวลาพอสมควรอันนี้เราให้เกียรติมากๆนะครับ2ก็คือคุณทักษิณมาคุณทักษิณสามารถที่จะชี้แจงในสิ่งที่ตัวเองต้องการสื่อสารกับสังคมได้โดยตรงกับเราเลยไม่ต้องพูดผ่านสื่อคุณทวีเช่นเดียวกันรัฐมนตรียุติธรรมไม่ต้องไปพูดผ่านสื่อ คุณทวีสามารถนำโอกาสวันนั้นมาชี้แจงในกรรมาธิการได้เลยดังนั้นถามว่า คาดหวังไหมเราคาดหวังครับเราอยากเห็นจริงๆว่าคุณทักษิณได้มีโอกาสมาชี้แจงครับ
ประเด็นที่จะสอบถามในวันนั้นถ้าคุณทักษิณ มาให้ข้อมูลกับกมธ.ค่ะ
เราถามแค่ 2-3 คำถามเท่านั้นเองครับอย่างที่วันนั้นจริงๆเราถาม2คำถามนะครับคำถามแรกก็คือคุณทักษิณเราเชื่อว่าคุณทักษิณป่วยจริงเราตั้งสมมุติฐานด้วยความเชื่อมั่นและเชื่อใจต่อกระบวนการที่ทำมาทั้งหมดว่าคุณทักษิณป่วยจริง ถ้าเราเชื่อว่าคุณทักษิณป่วยจริงถามแค่ว่าวันนั้นคุณหมอได้รับการให้คำวินิจฉัยกับคุณทักษิณไหมได้มีการได้ให้ความเห็นกับคุณทักษิณว่าเป็นอาการป่วยฉุกเฉินเร่งด่วนถึงขนาดที่ต้องรีบนำตัวคุณทักษิณส่งโรงพยาบาลตำรวจเลยใช่ไหมเราถามคำถามแรกช่วงนี้คำถามที่2ผมคิดว่ากรรมาธิการจะถามก็คือว่าคุณทักษิณอยู่ภายใต้การดูแลของราชทัณฑ์ที่โรงพยาบาลตำรวจตลอดการรักษาหรือไม่หรือคุณทักษิณไม่ได้รับการอยู่ภายใต้การดูแลของกรมราชทัณฑ์เลยคือปล่อยคุณทักษิณอยู่กับแพทย์โรงพยาบาลตำรวจโดยตรงเลยอันนี้ก็จะเป็นเรื่องข้อกฎหมายนะครับว่าสถานที่โรงพยาบาลนั้นถือเป็นสถานคุมขังของเรือนจำหรือไม่นะครับต้องถามแบบนี้ และคำถามที่3ผมคิดว่ากรรมาธิการจะถามก็คงถามเรื่องอาการหลังจาก ออกจากโรงพยาบาลแล้วว่า หลังจากคุณทักษิณออกมาจากโรงพยาบาลอาการป่วยฉุกเฉินนั้นใช้เวลารักษาถึง6 เดือนแล้วการที่ออกมาไม่กี่วันสามารถเดินเหินได้สะดวกสบายไปพบคนนั้นไปพบคนนี้ทำงานพบปะสังสรรค์สังคมได้เนี่ยต้องถามว่าหายดีนับแต่วันออกมาหรือหายดีก่อนที่จะออกมาเพราะว่านี่มันมีจุดน่าสนใจก็คือว่าถ้าหายดีก่อนออกมาทำไมราชทัณฑ์จึงไม่นำตัวกลับเข้าไปที่ราชทัณฑ์ แต่ถ้าบอกว่าหายดีหลังจากออกมาต้องถามว่าในข้อเท็จจริงคนป่วยขนาดนั้นใช้เวลาไม่กี่วันหายเนี่ย ต้องมีแต่หมอเทวดาแล้วนะครับไม่ใช่มีแค่นักโทษเทวดาฉะนั้นต้องถามกันอย่างนี้ผมคิดว่า3คำถามนี้เป็นสังคมต้องการคำตอบที่สุดแล้วครับ
อย่างเมื่อวานคุณทวีออกมาให้สัมภาษณ์มีการโจมตีถึงกมธ.ความมั่นคงด้วยบอกว่าการตรวจสอบต่างๆหรือการตั้งประเด็นคำถามต่างๆเหมือนหาเศษหาเลยพูดให้ความเสียหายกับรัฐบาลแบบนี้ค่ะสร้างความเสียหายกับรัฐบาลในฐานะที่เป็นโฆษกกมธ.ความมั่นคงด้วยมองประเด็นนี้ยังไงบ้าง
คือจริงๆต้องเรียนผ่านสื่อมวลชนไปถึงคุณทวีนะครับว่า จริงๆแล้วกรรมาธิการเราไม่เคยออกมาให้สัมภาษณ์หรือออกมาให้ข้อมูลในเชิงลักษณะเหยียดหยามหรือทำให้เกิดความเสียหายแก่รัฐบาลทุกอย่างถูกใช้กระบวนการกรรมาธิการในการ แสวงหาข้อเท็จจริงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 129 นะครับให้อำนาจกับกรรมาธิการในการสอบหาข้อเท็จจริงนะครับซึ่งเราใช้กฎหมายทั้งหมดเลยแล้วเราก็บอกว่า นี่คือกระบวนการที่ให้เกียรติแล้วก็ให้เป็นอย่างตรงไปตรงมาไม่ได้มีการเตรียมกันและที่สำคัญก็คือว่าถ้าคุณทวีคิดว่าสสของพรรคของคุณทวีเองหรือสสของฝ่ายรัฐบาลเองอยากจะมาหักล้างอยากจะมาให้ความเห็นในมุมมองที่เห็นแย้งกับกรรมาธิการท่านอื่นก็สามารถเข้ามาได้ในฐานะทั้งสสและในฐานะทั้งเป็นกรรมาธิการ ต้องบอกก่อนว่าห้องกรรมาธิการเนี่ยสสที่ไม่ใช่กรรมาธิการก็สามารถเข้ามาได้นะครับเข้ามาร่วมรับฟังเข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นเห็นแย้งกับกรรมาธิการอย่างได้เลยแต่ทำไมวันนั้นไม่มี มีเพียง2ท่านคุณประยุทธ์สิริพานิชและก็ พี่สสจากบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทยอีกท่านหนึ่งเท่านั้น พี่ขจรกิจนะครับก็อยู่กันแค่นี้ผมเลือกบอกว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นการหาสิบหาเลยอะไรแต่ว่าต้องบอกคุณทวีว่า คำถามของเราเป็นประโยชน์กับท่านถ้าท่านมีคำตอบที่ชัดเจน ไม่ใช่ว่าท่านตอบไม่ได้แล้วท่านบอกว่านี่เป็นการไล่ท่านให้ต้อนต้อนท่านให้จนไม่ใช่แต่มันเป็นการถามอย่างตรงไปตรงมาฉะนั้นถ้าท่านมีคำตอบท่านมาตอบเลยครับวันที่22นี้
อย่างเขามีอีกอันนึงที่คุณทวีเขาก็ค่อนข้างติงบอกว่าไม่ให้คนในกมธ.เข้ามานั่งเหมือนเค้นข้อมูลจากเจ้าหน้าที่รัฐหรือว่าเปิดให้สื่อมวลชนเข้าไปนั่งฟังตลอดแบบนี้ค่ะประเด็นนี้มองยังไงคะคุณโตโต้
ต้องกลับไปถามพี่ทวีว่าได้อ่านระเบียบข้อบังคับการประชุมหรือไม่นะครับเพราะว่าการประชุมเนี่ยปกติแล้วเนี่ยเราจะสามารถอนุญาตให้สื่อมวลชนและก็สามารถให้กับ ประชาชนหรือแม้กระทั่งสสเนี่ยเข้ามาร่วมรับฟังการพิจารณาของกรรมาธิการได้ถ้ามติหรือความเห็นของประธานกมธ.ได้มีการขอมติขอความเห็นจากกรรมาธิการ ถ้าไม่มีกรรมาธิการท่านอื่นเห็นเป็นอย่างอื่นหรือเห็นแย้งเพื่อขอการลงมติก็ถือว่าเป็นที่สุดแล้วหมายความว่าประธานสามารถอนุญาตให้สื่อมวลชนให้ประชาชนเข้ามารับฟังได้นะครับวันนั้นผมก็ไม่เห็นใครท้วงติงสสพรรคเพื่อไทยก็ไม่เห็นใครมาท้วงติงดังนั้นมันไม่ใช่ว่าเราจำเป็นกลั่นแกล้ง มันมีขั้นตอนของมันและมันไม่มีการโต้แย้งหรือเห็นแย้งกันในกรรมาธิการก็ถือว่าเป็นที่สิ้นสุดตามระเบียบข้อบังคับการประชุมนะครับฉะนั้นเราทำตามขั้นตอนทุกอย่างนะครับ
ถ้าวันที่ 22 คุณทักษิณรวมถึง หน่วยงานตัวรัฐมนตรีที่มีการเชิญเข้าไปให้ข้อมูลไม่ได้เข้ามานะคะในส่วนของกมธ.เราจะดำเนินการยังไงต่อจะมีการเรียกซ้ำหรือว่าจะยังไงต่อไหมคะ
คือจริงๆงานของกรรมาธิการเราก็มีหลายเรื่องที่สำคัญเนาะในสัปดาห์เดียวกันนั้นก็มีทั้งเรื่องพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชาที่เรานำมาพิจารณาก่อนวันที่ 21 นี้นะฮะแต่ว่า เราก็อยากจะพิจารณาเรื่องอื่นไปพร้อมๆกันแต่ว่าจะมาหยุดชะงักหรือว่ามารั้งเพียงเพราะว่าผู้ชี้แจงไม่มาตอบแล้วจะนัดประชุมอีกครั้งหนึ่งผมคิดว่ามันเสียดายเวลาเหมือนกันแต่ผมคิดว่ามาตรการต่อไปเนี่ยผมจะเสนอให้กรรมาธิการจริงๆผมเสนอไปตั้งครั้งก่อนแล้วว่า ถ้าเราเรียกเขาไม่มาเราก็ไปหาเขา หมายความว่าถ้าเราเรียกเข้ามาที่สภาแล้วเขาไม่มาชี้แจงไม่ว่าจะเป็นอธิบดีกรมราชทัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นคุณทักษิณเองไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลตำรวจเองเราไปหาเขาเลยกรรมาธิการสามารถทำหนังสือไปเข้าหาเขาได้นะครับเหมือนกับการไปศึกษาดูงานการไปประชุมร่วมเราทำอย่างนั้นมาตลอดกับหลายๆหน่วยงาน ไม่แน่ครับถ้ากรมราชทัณฑ์ไม่ส่งอธิบดีมา ทางกระทรวงยุติธรรมไม่มาท่านรัฐมนตรีไม่มาหรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลตำรวจไม่ส่งแพทย์ใหญ่มา เราก็จะทำหนังสือไปพบท่าน นะครับไปหาท่านถึงสถานที่เพราะเข้าใจว่าท่านงานยุ่งไม่เป็นไรเดี๋ยวกรรมาธิการไปหาเองอาจจะทำอย่างนั้นก็ได้อันนี้เป็นมาตรการต่อไปนะครับ
ค่ะอย่างมันมีข้อแนะนำทางกฎหมายค่ะอย่างอาจารย์ปริญญามีการชี้ช่องนะคะว่า ถ้ากรณีที่เรียกหน่วยงานข้าราชการต่างๆที่เข้ามาให้ข้อมูลแล้วไม่ได้ให้ความร่วมมือกมธ.สามารถที่จะส่งหนังสือเข้าไปยังต้นสังกัดเพื่อที่จะให้มีการสอบวินัยได้ไม่แน่ใจช่องทางนี้จะต้องเป็นมาตรการขั้นต่อไปที่กมธ.อาจจะต้องดำเนินการไหมคะ
ครับจริงๆเราคงไม่อยากให้ถึงขั้นนั้นเพราะว่าการขอมตินะครับเพื่อให้มีการออกอำนาจตามพรบคำสั่งเรียกของกรรมาธิการปี 2554 เนี่ยนะครับให้อำนาจกับกรรมาธิการนะครับในการอาศัยอำนาจตามพรบฉบับนี้ให้ข้าราชการมาชี้แจงหรือมาตอบถ้าไม่มามีโทษทางวินัยด้วยนะครับเดิมทีกฎหมายนี้มีโทษถึงจำคุกนะครับแต่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยขัดแย้งไว้ว่าการจำคุกนั้น ไม่ได้สัดส่วนในโทษก็เลยให้ยังเหลือเฉพาะโทษทางวินัย หมายความว่าเรายังสามารถปรับหรือว่าโทษทางวินัยกับข้าราชการเหล่านั้นได้ซึ่งเป็นเรื่องที่ หน่วยงานกรมราชทัณฑ์ที่มาตอบเราในเมื่อวันที่7ขอให้เราออกมติตามนี้ ผมก็เป็นคนแย้งในที่ประชุมว่า ท่านข้าราชการท่านนั้นอาจจะไม่ทราบนิติกรของกรมราชทัณฑ์อาจจะไม่ทราบว่าไอเนี่ยร้ายแรงกว่าเราขอความร่วมมือไปโดยเป็นวาจาอีกเพราะเมื่อไหร่ที่กรรมาธิการมีมติ ท่านต้องส่งท่านไม่ส่งเอกสารหรือท่านไม่มาเนี่ยท่านโดนวินัยนะฮะฉะนั้นข้าราชการการโดนวินัยเนี่ยถือว่าร้ายแรงมากการเติบโตในหน้าที่การงานอาจจะยุ่งยากมากเราไม่อยากให้ถึงขั้นนั้นแล้วเรากังวลใจว่าสิ่งที่เราถามสิ่งที่เราต้องการคำตอบข้าราชการที่มาตอบส่วนใหญ่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรอกฮะ คนมีส่วนเกี่ยวข้องไม่มาฉะนั้นเราก็ไม่อยากจะใช้การมาตรการทางกฎหมายเนาะเราก็จะใช้ขอความร่วมมือแต่เมื่อถ้าขอความร่วมมือกันโดยอำนาจสภาแล้วไม่ให้เกียรติสภาเนี่ย ถ้าเป็นต่างประเทศสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาสามารถให้ตำรวจสภาของเขาเนี่ยสภาคองเกรสของเขาเนี่ยไปตามจับตัว มาที่สภาได้เลยนะครับเหมือนละเมิดอำนาจศาลเลยนะของเขามีรัฐธรรมนูญของเราคงไม่อยากถึงขั้นนั้นนะครับเราก็คงจะขอความร่วมมือแต่อย่างที่บอกอะ ปณีประนอมได้สุดก็คือเราไปหาเขา แต่ถ้ากรรมาธิการบอกว่าขอมติตามอำนาจพรบนี้ผมก็คงไม่ขัดแย้งและก็คงจะยกมือให้ด้วยนะครับแต่คงไม่ขัดแย้งใดๆทั้งสิ้นครับ
ค่ะหลายคนตั้งคำถามสงสัยว่าเอ๊ะการที่กมธ.ความมั่นคงเรียกคุณทักษิณเข้ามาชี้แจงนั้นดันไปตรงกับวันที่ศาลรัฐธรรมนูญมีการวินิจฉัยเรื่องปมที่คุณธีรยุทธ์ไปร้องศาลรัฐธรรมนูญนะคะเรื่องครอบครองพอดีมันตรงกัน วันเดียวกันเลยอะไร
คืออย่างนี้ต้องเรียนตามข้อเท็จจริงนะครับตอนแรกเราจะนัดวันที่14ซึ่งตรงกับวันพฤหัสนี้ปรากฏว่าท่านประธานรังสิมันต์โรมเดินทางไปต่างประเทศแล้วก็เราคิดว่าออกหนังสือเชิญคุณทักษิณแค่ 4-5 วันกว่าหนังสือจะไปถึงเนี่ยคงไม่เหมาะและไม่เป็นการให้เกียรติเกินไปเดี๋ยวคุณทักษิณก็จะหาว่าเราเร่งรัดแล้วก็ทราบข่าวว่าคุณทักษิณจะเดินทางไปช่วยหาเสียงที่จังหวัดอุดรธานีเราก็เลยคิดว่าคงไม่เหมาะก็เลยขยับไปเป็นวันที่21ซึ่งตรงกับวัน พุธวันพฤหัสที่ 21 พฤศจิกายน ปรากฏว่าวันที่ 21 พฤศจิกายนเนี่ยได้มีการขอมติที่ประชุมไปแล้วในการพิจารณาเรื่อง OCA พื้นที่ทับซ้อนทางทะเลก็เลยขยับเป็นวันที่ 22 เท่านั้นเองครับไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องไปตรงกับวันศาลรัฐธรรมนูญใดๆทั้งสิ้นนะครับ